สวัสดีครับ มาร์คภาคินครับรับบทเป็นชัดเจนครับ
เออเป็นยังไงคะกับเรื่องนี้เราเป็น อะไรนะคนพิเศษ
เออเป็นเป็นเด็กพิเศษครับชัดเจนเป็นเด็กพิเศษแล้วก็สิ่งที่ยากคือการทำการบ้าน คือความพิเศษเนี่ยพี่ฝนต้องการความพิเศษที่พอดีไม่ได้แบบมากเกินไปที่แบบว่าเออเรียนรู้ไม่ได้สื่อสารไม่ได้รับรู้ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยคือจังหวะที่พอดีคือใช้ชีวิตกับเราได้ปกติเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยต้องไปรวบรวมแบบ เออเพื่อนที่เคยเจอแล้วก็ ในอินเทอร์เน็ตรวบรวมก้อนนั้นไปทำแบบว่า เบื้องหลังไอ้เขาเรียกว่า background ตัวละคร แล้วก็เอามาใช้ในซีนนี่ความยากคือห้ามมากเกินไปและห้ามน้อยเกินไป เล่นให้พอดี
อ่าซึ่งแบบ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นบทที่ท้าทายสำหรับ
ท้าทายท้าทายมากเพราะว่าเรื่องนี้ติดต่อมา character นี้ติดต่อมารับเลย เพราะเรารออะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ
อืมแล้วเราแบบกว่าจะเข้าไปอยู่ในตัวละครมัน
ผมใช้เวลาประมาณสามสี่คิวแล้วกัน เพราะว่าปกติทุกเรื่องเนี่ยปู background ทำ background มาแล้ว เข้าไปเล่นมันใช้ประมาณคิวหนึ่งผมว่าน่าจะแกะได้แล้วแต่เนี้ยคือบางทีมันสวิงอ่ะมันมากไปมันน้อยไปหรือเวลาแบบอยู่กับชินเป็นแบบนี้ อยู่กับคนที่โดนรังแกจะเป็นอีกแบบหนึ่งอยู่คนเดียวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอยู่กับเพื่อนไม่สนิทก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย
เหมือนเรายังยังแบบยังหาความพอดีจริงๆไม่ได้
รู้สึก ยังหา ถูกต้องใช่ครับสิ่งที่ยาก
แต่พอถึงเวลาแล้วเป็นไง
เวลาสนุกนะ
อ่า
ผมรู้สึกพอหาเจอมันสนุกพอพอได้เล่นแบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วก็รู้สึกว่าสนุกไปกับ character เลย
รางวัลตุ๊กตาทองต้องมาละ
อื
พร้อมพร้อมหรือยัง
ม รางวัลรางวัลไม่ได้เอาจริงพูดตรงไม่ได้แบบโลกสวยนะรางวัลนะผมไม่ได้สนใจอะไรมากผมขอแค่คนที่รับชมอ่ะ สนุกแล้วก็แบบเข้าใจกับสถานการณ์ที่ซีรีส์ต้องการจะทำจะสื่อแล้วก็ให้ซีรีส์มันทำงานเยอะๆเพราะว่าเรื่องเนี้ยมีทั้งข้อคิดแง่ทั้งแง่ดีแล้วก็ร้ายการแก้ปัญหาที่ผิดแล้วก็ถูกในช่วงหัวเรี่ยวหัวต่อในช่วงมัธยมอืม
อืม ในเรื่องนี้ได้ข่าวว่าเราเป็นเบื้องหลังเราเป็นตัวจี๊ดเลยนะ
โปรจี๊ดเลยเหรอเรื่องมันเครียดไงผมคือจริงๆผมอะทุกเรื่องอะ ผมพยายามดึงนักแสดงเพราะยิ่งนักแสดงเยอะอะการเอ่อพูดการเวิร์กช็อปมันไม่ได้มีเยอะมากการ ice breaking อะผมจะเป็นแบบ ตัวให้ทุกคนแบบละลายพฤติกรรมออกมามันจะได้เวลาลงไปเล่นจะได้แบบ ไม่ต้องเขินในการจะโดนตัวกันไม่ต้องเขินในการแบบจะพูดหรือจะเล่นอะไรกันอะไรเงี้ยได้รู้ว่าเออจะมาจังหวะไหนอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าผมทำเพื่อสิ่งนั้นด้วยแล้วก็สนุกด้วยครับด้วยด้วยด้วยความเป็นเรา
อืม เออแล้วก็เราเห็นอะไรนะสอนเป็นสิ่งที่สอนพร้อม
ใช่เพราะว่าพร้อมเอ่อค่อนข้าง character ค่อนข้างไกลตัวพร้อมเหมือนกันความแบบนักเลงแล้วถ้าพร้อมจริงมันเป็นเด็กน่ารักอ่ะมันเป็นเด็กแบบว่าสดใสแล้วเรายิ้มเก่งเงี้ยแล้วเรื่องนี้มันต้องแบบเอาเรื่องแล้วต้องปกป้องเราอะไรเงี้ยเราก็จะแบบพยายาม add ว่าเราลองเล่น way นี้ไหมแบบเฮ้ยจังหวะนี้ถ้าโดนเนี่ยมึง improvise ไม่ได้เลยบางทีพร้อมกลัวในการ improvise บอกว่ามึง improvise ไปเลยผิดถูกอ่ะคนตัดสินคือผู้กำกับ มึงไม่ยังไปตัดสินเองว่าผิดแล้วยังไม่ทันเล่นเลยมึงตัดสินว่าผิดแล้วไม่ได้เล่นไปก่อนถ้าผิดเดี๋ยวผู้กำกับบอกเอง
เล่นกับน้องมาสามเรื่องแล้วนะ
อืม ทุกปีเจอพร้อมทุกปี
เออเออ เออเมื่อกี้พร้อมบอกว่าพอละ
ใครไอ้พร้อมเบื่อผมแล้วเหรอ
พอรอเล่น
ห้ามเบื่อแล้วเราอยู่เพราะว่าเวลา มันมีคำที่บอกว่ามาร์คพร้อมคือตัวเงินตัวทองนะ ไปเรื่องไหนอะเรื่องนั้นแบบมีกระแสนะพร้อมจะทิ้งกันเพราะว่าเราต้องทำยอดให้บริษัทอยู่ เราจะทิ้งกัน ครับ
เออเออเออนะอ่ะเรียกได้ว่าเรื่องนี้น่าจับตาดูมากๆเลย
ใช่ใช่ดูเธอะเหนื่อยมากแปดเดือน
เออ
เหนื่อยจริงทุกไม่ใช่แค่ตัวผมไงทุกทุกตัวละครยิ่งนานี้นานี้สกายอ่ะหนักมากอยากให้สนับสนุนครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพอเราได้แบบคิวสามคิวสี่เป็นแบบตัวละครนั้นได้ได้ได้คลิกแล้วอย่างเงี้ยตอนออกจาก
อืม
character นั้นล่ะคะ
ถ้าตอนที่เล่นเลยนะผมออกได้เลยตอนที่แบบว่า cut ผมหลุดได้เลยผมก็จะไปเล่นกับเพื่อนนู่นนี่นั่น action ก็ดึงเข้ามาใหม่แต่ว่าสิ่งที่มันจะกลับมาคือตอนอยู่บ้านอยู่ห้องคนเดียวอะช่วงช่วงคนเดียวมันจะกลับมาไม่รู้ตัวในการ panic ซึ่งจริงๆเราไม่ได้เป็นคน panic ขนาดนี้นี่คือชัดเจนเราก็พยายามแบบดึงกลับมาให้รู้ตัวตัวเองนะเพราะว่าพอ panic ปุ๊บมันเครียดเลย
อืม
อืม
ถ้าอย่างนั้น
ถ้างั้นเอาฝากฝาก
ครับ
ค่ะ
ถ้างั้นเอาฝาก
อ่าฝากซีรีส์ด้วยนะครับ HighSchoolFrenemy นะครับมิตรภาพคราบศัตรูนะครับรับชมได้ทางอ่า จี เอ็ม ยี่สิบห้า ทุกวันจันทร์อังคารนะครับเวลาสองทุ่มครึ่งแล้วก็สี่ทุ่มครึ่งทางวิวครับผมย้อนหลัง ฝากด้วยครับ
โอเค